คนดังหลายต่อหลายคนเวลาเอารูปมาลงโซเชียลจะเห็นเลยว่าตอนเด็กโอ้โหบ้านมาก ตอนโตมาสวย หล่อ ใส ดูดีดี ใครๆก็อยากจะมีความดูดีแบบนี้บ้าง ปัญหาเรื่องความสวยความขาวความดูดี แบบนี้ในปัจจุบันมีได้ง่ายครับ เพียงแค่ดูแลตัวเองมากๆ เลี่ยงแดด เลี่ยงฝุ่นควัน ทานอาหารที่มีประโยชน์ พูดมาขนาดนี้ เมื่อไหร่จะเห็นผล ใช่ มันยากไปนิดนึงครับ ตอนนี้มีอีกตัวช่วยดีๆ มาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือการดริปวิตามินหรือ IV Booster บำรุงทางตรงเพื่อความดูดี ขึ้นกล้อง จะเซลฟี่หรือปาปารัสซี่แอบถ่ายก็ไม่กลัวใดๆ แต่ทว่ามันดีจริงไหม มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า วันนี้คุณหมอผึ้งจะมาให้คำตอบแบบหมดเปลือกใน Meet The Doctor
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงตรีนุชคุณดิลกชัยหรือหมอผึ้งนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องฉีดวิตามินผิว เรามาดูว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง ทำไมจะต้องฉีดเข้าหลอดเลือด สามารถทานทดแทนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การทำ IV Booster นะคะ นั่นก็คือการฉีดวิตามินเข้าหลอดเลือดดำ หรือว่าเหมือนกับการฉีดยาเข้าเส้นเลือดนั่นเองค่ะ โดยเราจะฉีดผ่านขวดน้ำเกลือค่ะ การที่ให้วิตามินผิวโดย IV Booster นะคะ เราจะช่วยได้หลายแบบ อันที่1นะคะ ขึ้นอยู่กับวิตามินที่เราใส่เข้าไปว่ามีอะไรบ้าง หลักๆที่เราช่วยนะคะ ก็คือช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจน สามารถทำให้ผิวใสสว่าง เพิ่มภูมิคุ้มกันต่อร่างกาย และก็ช่วยลดเม็ดสีจุดด่างดำค่ะ การทำวิตามิน booster นะคะ จริงๆแล้วแนะนำที่สัปดาห์ละ1ครั้ง ต่อเนื่องอย่างน้อย 3-4 ครั้งนะคะ และเราจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ โดยที่ถ้าอยากได้ผลที่ดีต่อเนื่องควรจะ maintenance ค่ะ พอเรา maintenance ได้ณจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าผิวเราโอเคและหรือสุขภาพเราดีและเราสามารถเว้นออกได้ค่ะ เช่น 2 อาทิตย์ครั้งหรือ 4 อาทิตย์ครั้งค่ะ ผิวหนังของเราก็จะมีความอ่อนนุ่ม จะรู้สึกว่าผิวมีความลื่น และก็มีความใส เวลาที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเวลาเราออกแดด เราจะพบว่าผิวเราดูมีออร่ามากขึ้นค่ะ เราควรจะมีการบำรุงดูแลอย่างอื่นร่วมด้วย อย่างเช่นนะคะ อยู่บ้านเราสามารถทาครีมได้ ถัดมาก็จะมีการทำทรีทเมนท์ที่คลินิก การทำเลเซอร์ การบำรุงผิวชั้นลึกขึ้น ก็คือการกระตุ้นคอลลาเจน อย่างเช่นเครื่อง Ulthera เครื่อง Thermage อย่างนี้ค่ะ จะสามารถทำให้ฉีดวิตามินผิวเห็นผลได้ดีชัดขึ้นค่ะ การฉีดวิตามินนะคะเรามาดูว่าเราควรจะทานวิตามินอื่นร่วมด้วยไหม อันนี้หมอแนะนำเลยค่ะว่าควรทานทุกคน เพราะว่า1นะคะ การที่เราฉีดวิตามินผิวถึงแม้ว่าเราจะมาฉีดทุกสัปดาห์ก็จริง แต่วิตามินที่เราต้องการได้รับเนี่ยในแต่ละวันมันอาจจะไม่ได้อยู่ในวิตามินที่เราฉีดเข้าหลอดเลือด คราวนี้ในบางเคสเนี่ยเราจะไม่ได้สามารถมาทำต่อเนื่องได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราได้ทานวิตามินเข้าร่างกายทุกวันทุกวันเนี่ยจะเสริมสร้างภูมิต้านทานได้ดีขึ้น และช่วยเสริมให้สุขภาพผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งและผิวขาวใสอยู่ตลอดเวลาค่ะ ข้อจำกัดในการให้วิตามินผิว IV Booster นะคะ ก็จะมีอย่างที่1แน่นอนเลย คนตั้งครรภ์ อันที่2นะคะ ให้นมบุตร ถัดมาคือต้องดูว่าคนที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นนะคะ G6PD อันนี้คุณหมอจะต้องสกรีนนิ่งก่อนนะคะ อันที่4นะคะ ก็คือคนที่มีการแพ้ยา อาจจะมีแพ้ส่วนผสมที่อยู่ในวิตามินพวกนี้ ซึ่งอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อน ถัดมาสุดท้ายนะคะ คือคนที่มีไตมีปัญหาค่ะ กรณีคนที่มีปัญหาภาวะไตบกพร่องทำงานไม่ได้สมบูรณ์เนี่ย อาจจะต้องปรึกษาก่อนว่าให้ได้หรือเปล่า หรือว่าให้ด้วยความระมัดระวังหรือไม่สามารถให้ได้ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพปรึกษาคุณหมอก่อนค่อยให้วิตามินนะคะ วิตามินเข้าผิวเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ได้1ครั้งที่ฉีดอะค่ะจะอยู่ได้ประมาณ1สัปดาห์ แต่ว่าพอเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ผิวพรรณดีขึ้น มันจะ maintenance ปุ๊บก็จะอยู่ได้ยาวขึ้นยาวขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเลยแนะนำสัปดาห์ละครั้งก่อน ถ้าเกิดเว้นห่างเราอาจจะไม่สามารถเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้ค่ะ ผลข้างเคียงของการให้วิตามินผิวนะคะ ก็อาจจะมีเช่นผื่นคัน หรืออาจจะรู้สึกว่ามีผื่นเหมือนเราแพ้กุ้งเงี้ยค่ะ มีอาจจะตาบวม มีการหายใจลำบาก ซึ่งอันนี้พบได้น้อย คนปกติที่มาให้วิตามินเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับอาการแพ้เป็นยังไงนะคะ อย่างบางคนที่ว่ามีผื่นแพ้ เราอาจจะให้แค่ยารับประทานค่ะ เป็นยาแก้คันแก้แพ้ธรรมดาก็สามารถหายได้เองในเวลารวดเร็วค่ะ ในกรณีที่แพ้หนักก็อาจจะต้องมีการฉีดยาเกิดขึ้น ซึ่งถ้ามีปัญหาต้องปรึกษาคุณหมอทันทีค่ะ เราอาจจะดูหลังทำไม่ได้ออกจากคลินิกทันที นั่งสังเกตอาการสัก 15-30 นาทีก่อน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรมักจะปลอดภัยค่ะ เรื่องการดริบวิตามินจะมีปัญหาต่อการไหลเวียนของเลือดไหม ไม่ค่อยมีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าการให้วิตามินแบบนี้ค่ะ 1 เราจะได้น้ำและ 2 เราได้วิตามิน มันจะทำให้หลอดเลือด flow ดีขึ้น อย่างในเคสที่มีปัญหาเรื่องเลือดไหลเวียนช้า มีปัญหาแบบนี้ค่ะ การให้วิตามินและให้น้ำจะทำให้มี flow ดีขึ้น รู้สึกว่า อ่อนแรง อ่อนเพลีย เหมือนมันนอนไม่เพียงพอ การให้วิตามินเนี่ยจะทำให้เรามีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ช่วยในการไหลเวียนของเลือดกลับเป็นผลดีซะกว่าค่ะ หลังให้วิตามินนะคะ จะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง ตัวนี้สบายๆเลยค่ะ ใช้ชีวิตเป็นปกติ ดื่มน้ำ นอนเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานวิตามินเสริม ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้บูสต์ให้ร่างกายเราอะดีขึ้น โดยที่เราสามารถ ป้องกันแดดอยู่ในที่กลางแจ้งในเวลาจำกัด ก็คือเสริมสร้างทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นค่ะ จริงๆเรียกว่าไม่ได้มีข้อห้ามอะไร เพียงแต่เสริมสร้างทำให้ผิวทุกอย่างดีขึ้น ก็จะได้ผลที่ดีมากกว่าค่ะ มาดูกันนะคะว่าดริปวิตามินเนี่ยผิวจะขาวจริงหรือเปล่า เอาจริงๆคือ step ที่1นะคะ ใสขึ้น step ที่2ขาวขึ้น แต่ว่ามันไม่สามารถถึงทำให้ขนาดคนผิวสีคล้ำหรือผิวสีดำจะขาวเหมือนอย่างเป็นฝรั่ง อันนี้ก็ดูหลอกลวงไปนิดนึง แต่แน่นอนค่ะขาวใสขึ้นอันนี้จริง แต่เราจะเปลี่ยนแค่ประมาณสัก 1-2 เฉดเท่านั้นค่ะ โดยตัวที่ช่วยเราได้เนี่ยก็คือวิตามินซีที่เราจะไปทำให้เม็ดสีมีการทำงานที่ลดลงนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือตัว NAC NAC เนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอน พอเรามีกลูตาไทโอนเยอะขึ้น เม็ดสีจากเป็นยูเมลานินค่ะ ที่เป็นเม็ดสีคล้ำ จะเปลี่ยนเป็นฟีโอเมลานิน หรือเป็นเม็ดสีขาว คราวนี้ระดับสีผิวจากที่ผิวคล้ำไปเป็นผิวขาว แน่นอนมันจะต้องเปลี่ยนค่ะ ก็จะทีละเฉดทีละเฉด ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอในการรักษา ถ้าเรามีการมาให้ต่อเนื่อง เราก็จะพบว่าผิวเราขาวใสขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะสำหรับคนที่ไปทะเลนะคะ ตากแดดตัวดำผิวเมี่ยมผิวเกรียมมาเนี่ย แล้วฉีดวิตามินเนี่ยจะดีขึ้นไหมอ่ะ อันนี้แน่นอนไวขึ้นค่ะ เพราะปกติเนี่ยบางคนผิวคล้ำจากแดดเนี่ยใช้เวลา 1-2 เดือนก็ยังไม่หาย แต่การเราที่มาให้วิตามินต่อเนื่องเนี่ย มันจะช่วยเสริมสร้างสารที่เราขาดไป ทำให้มันมีบูสต์กลับมาเร็วขึ้น ร่างกายซ่อมแซมดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี ไม่ว่าจะเป็นตัว NAC ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B ที่เป็นโคเอนไซม์ของร่างกาย ตัวนี้มันก็จะช่วย boost กัน พอร่างกายมีการซ่อมแซมได้ดีขึ้น สร้างคอลลาเจนได้สูงขึ้น อันนี้เราจะกลับมาในสภาพที่ดีขึ้นได้ไวขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับผิวคล้ำแต่กำเนิดนะคะ จะขาวขึ้นได้ไหม จะขาวขึ้นได้เยอะแค่ไหน อันนี้ก็คืออย่างที่หมอบอกไปแล้วนะคะ ก็คือค่อยๆปรับค่ะ ทีละเฉด แต่ไม่สามารถทำให้คนผิวดำกลายเป็นคนผิวขาว แต่จะเปลี่ยนอาจจะเช่น จากคนผิวดำอาจจะกลายเป็นคนผิวสว่างขึ้นนะคะ อย่างเช่นเราลองดูตัวอย่างดาราหลายๆคน เซเลบเน็ตไอดอล เมื่อก่อนจะดูหมองคล้ำมากเลย เดี๋ยวนี้ทำไมมาออกรายการ มาทำเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรมีชื่อเสียง จะรู้สึกว่าเขาดูขาวใส ดูผ่อง ดูออร่าขึ้น แน่นอนค่ะ วิตามินและการดูแลร่างกายช่วยแน่นอน สำหรับคนที่ฉีดวิตามินแล้วกลัวว่าเอ๊ะฉีดเสร็จแล้วโดนแดดได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ตอบเลยค่ะว่าโดนได้ ตัวที่โดนแดดไม่ได้ ตัวนั้นคือวิตามินซี แต่ว่าวิตามินซีที่เข้าผิวเราไปแล้วอะค่ะ ตัวนี้อยู่ในหลอดเลือดเรียบร้อย มีผิวหนังป้องกันอยู่ตั้งหลายชั้น เพราะฉะนั้นวิตามินตรงนี้ไม่เสื่อมแล้วค่ะ สำหรับคนที่ฉีดวิตามินแล้วแล้วหยุดฉีดไปต่อเนื่องมันจะเป็นยังไงไหม อันนี้บอกเลยว่าขึ้นอยู่กับเราอะ maintenance มาได้ดีแค่ไหน ได้ผลลัพธ์มากน้อยแค่ไหนแล้ว กรณีที่เราฉีดไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์1อาทิตย์ไปเรื่อยๆ จะรู้สึกผิวขาวเปลี่ยนระดับ ตรงนี้มันก็จะ maintenance ได้ระดับหนึ่งค่ะ ผิวเราเนี่ยจะมี turnover rate อยู่ประมาณ 1 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรใน 1 เดือนแรกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังใช้ได้อยู่ แต่พอผ่านไปแล้วอีก 1 เดือน เราจะพบว่าผิวเราอาจจะเริ่มดูหมองคล้ำลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะ หลังจากที่ผิวคุณดูดีขึ้นปุ๊บ เราจะต้องมา maintenance อย่างน้อยคือทุกเดือนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับ SLC ของเรานะคะ มีวิตามินกี่อย่างกี่ประเภทดียังไงนะคะ หมอแยกเป็นประเภทหลักๆดีกว่าค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 นะคะ Immune Booster ก็คือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว Mega Detox ตัวนี้จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น และสามารถต้านอนุมูลอิสระ เวลาเราให้ตัวนี้จะสามารถทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น ลดการเป็นหวัด ลดการติดเชื้อค่ะ เราจะรู้สึกแข็งแรง มี energy จะรู้สึกว่า fresh ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ และอย่าลืมอีกตัวพื้นฐานของวิตามินของหมอนัทก็จะมีเรื่องความขาวใส อันนี้ได้ทุกตัวแน่นอนค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ ก็จะเน้นเรื่องความขาวใส ก็จะเป็นพวกออร่า ตัวนี้เราจะมี Super Bright นะคะ มี Detox Blink นะคะ และมีตัว Nat C ความแตกต่างของในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือความเข้มข้นจะมีความแตกต่างกันสำหรับคนที่ต้องการขาวใสเร่งด่วน จัดไปเลยค่ะ Super Bright แต่ถ้าคนที่ต้องการ boost ผิวเป็นประจำทุกอาทิตย์ โดยที่ไม่ได้เร่งรีบ และไม่ได้หวังผลอย่างเข้มข้นมาก ตัวนี้แนะนำเป็น Detox Blink และ Nat C ค่ะ ซึ่งคราวนี้ถ้าเกิดอยากได้ความขาวใสมากขึ้นอย่างเช่น เปลี่ยนเฉดสีเลย อยากจะเป็นจากคนดำผิวหมองคล้ำ ต้องการผิวสีอ่อนลง มีความสว่างใสขึ้น Super Bright นี่ได้แน่นอนเพราะเข้มข้นค่ะ สำหรับตัวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นตัวเร่งระบบการเผาผลาญไขมันหรือ Fat Burn ตัวนี้จะทำให้มีการเผาผลาญไขมันที่ดีขึ้น บางคนอายุมากขึ้น เมตาบอลิซึมต่ำลง รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอ้วนง่ายกินแล้วมันไม่ค่อยเผาผลาญ ก็ให้วิตามินตัวนี้เลยค่ะ ทุกอาทิตย์ ถ้าจะเห็นผลที่ดีนะคะ เราควรจะให้วิตามินตัวนี้เสร็จแล้วไปออกกำลังกายค่ะสำหรับกลุ่มที่ 4 นะคะ หรือกลุ่ม Chelation ตัวนี้เนี่ยจะสามารถกำจัดโลหะหนัก หรือสารพิษในร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นปรอทนะคะ หรือตะกั่ว ตัวนี้เวลาคนที่มีอาการเนี่ยก็จะเช่น มีการอ่อนเพลีย มีอาการนอนไม่หลับ มีผื่นขึ้น มีภูมิแพ้ ปวดศีรษะเรื้อรัง หาสาเหตุไม่ได้ รู้สึกร่างกายอ่อนล้า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไร ตัวนี้ถ้าเราไปตรวจเลือดเราจะพบว่าเอ้ยมันมีสารประหลอดมีสารตะกั่วโลหะหนักต่างๆเกิดขึ้นอยู่ในร่างกายอันนี้แน่นอนว่าคนปกติไม่ควรมีโลหะหนักในร่างกายเราก็สามารถทำคีเลชั่นเพื่อเป็นการล้างสารพิษอาการจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ตัวนี้มีข้อยกเว้นนิดนึงสามารถให้ได้ที่2อาทิตย์ครั้งนะคะเร็วที่สุด สำหรับยุคโควิดแบบนี้นะคะถ้าเราอยากเสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะคะหมอมีวิตามินที่แนะนำค่ะคือเมกะดีท็อกตัวนี้จะสามารถเพิ่มภูมิต้านทานได้อย่างดีโดยเฉพาะภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคค่ะเชื้อโรคก็อย่างเช่นเชื้อโคโรนาไวรัสหรือเชื้ออินฟลูเอนซ่าหรือไข้หวัดใหญ่หรือจะเป็นเชื้อไข้หวัดธรรมดาหรือการที่ทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนแอเจ็บคอมีความรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแบบนี้ immune booster ดีที่สุดค่ะเมกะดีท็อกเลย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความรู้ในเรื่องการให้วิตามินผิวที่หมอเอามาแนะนำในวันนี้นะคะหากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยนะคะสามารถติดต่อมาทางช่องทางต่างๆของ SLC Clinic ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ